ครับ ครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ ชื่อสมชายครับ นี่ก็ฟอสซิลไดโนเสาร์ของปลอม ผมกำลังจะย้อนอนาคตไปที่โลกอนาคต เรากำลังย้อนอนาคตกันครับ เรากำลังย้อนอนาคตไปที่ตรงนู้น อยากรู้อะไปได้ปะ อ่ะไปทางนั้นกัน เราไปที่ไหนกันนะยาวคนอะ แล้วก็แบกแม่ง นี่คือไดโนเสาร์ว้าย นี่คือไอ้ยแกตัว สวัสดีครับคุณว่านคุณชื่อว่าอะไรครับ นั่นนะครับฟอสซิลไดโนเสาร์ ของปลอมหรือของแท้ไม่รู้จริง และนี่คือคุณพัฒน์นะครับคุณพัฒน์ครับชื่ออะไรครับแหมโอ้ชื่อเหมือนแล้วนี่ นี่คือดาวโลก นี่คือตัวอะไรไม่รู้ เอาล่ะเราใจร้อน machine กัน เราจะเข้า machine
อะไร
เอาละนะเราจะย้อน machine กลับไปที่ดาวโลก เราถึงแล้วปัจจุบันนี้ นี่ตัวอะไรไม่รู้
ต้องดูแหวน
และนี่คือความว่างเปล่า คุณว่าครับชื่อสนามหน้านะครับคุณว่าครับ และนี่คือตัวสัตว์ประหลาดนะครับ ถ้าเราเหยียบแล้วเราจะเจอน้ำโคลนตัวเหี้ย เราก็เจอตรงนี้
เสียงนี่คืออ่อน หัวใจ ของไดโนเสาร์กันมึงบ่อยมึงบ่อย มาเล่นมาเล่นไอ้ไม่ไป
เฮ้ยจ้ากดใหม่ดิจ้ากดดิกดดิ อันนี้คือเราอยู่ในยุคปัจจุบันนี้ เรากำลังดูเรื่องอะไรไม่รู้อยู่ ช่างเถอะติดลิขสิทธิ์ ผู้ไดโนเสาร์ เหล็กที่ผายเนี่ยศพเป็นเด็กว่ะ กำลังกลับไปที่โซนนี่คือตัวเหี้ย นี่คือตัวสัตว์ที่กินเนื้อมนุษย์ เรียกว่าไซโนคี แต่เราก็จะเดินทาง โอ้ย แต่นี่คือของกระดูกของแท้นะครับท่านผู้ชมเอาดูไปก่อน ไม่ถึงอ่ะตัวใหญ่เกิน นี่ ไปดู แต่นี่คือไดโนเสาร์ ตัวใหญ่ที่สุด ดูสินักล่าเรือที่กินหัวเหี่ยว และนี่คือไดโนเสาร์ที่ตัวใหญ่ที่สุดและนั่นคือตัวเหี้ยอะไรไม่รู้ ถ่ายรูปไว้ก่อน อู้ไดโนเสาร์นี่ถ่ายรูปไว้ นี่อะไรเหรอ
โอ้ยตาลาย เบิร์ดเหรอครับ ยิ้ม
อะไรอ่ะ
เข้ามาในนี้ดิตากินตาลายเลยอะดูดิ
อะไร
เข้ามา
ไม่มีอะไรเลย
แล้วมองไปว่า
ทำไมกูกดมั่วซั่ว
ตาลาย
ผมมองแล้วไม่เห็นเลย
พัด
ไอ้นี่ไดโนเสาร์กำลังเกิดทำการ นี่คือตัวเหี้ยกดถ่ายรูปไว้ และคือสัตว์ประหลาดถ่ายรูปไว้ นี่คือตัวอะไรไม่รู้สัตว์อะไรไม่รู้
พี่ฟ้า อะไร
นี่คือฟอสซิลของไดโนเสาร์
ป้า ป้า ป้าจ๋า ป้า
ก็กำลังจะมาแม้กดไม้ตา
หุ่นยนต์
ไอ้ก้มหลบดิ
ไม่ได้เขาทำนี่ไปไปไป
เดี๋ยวความจริงเหรอย่า
ป้า ป้าจ๋า ป้า
โอ้โหดูจากหน้าก็ไม่ชัดเจน ลูกเอาไว้ใส่ลูกเอาไว้
ยอม
ป้าถือไปหน่อย
อันนะคะตอบมากี่ปีแล้วเหรอครับ
โอ้สงสัยจะนานมาก
จนแข็งตาย
ได้อะ
ป้า
แข่งได้แต่ไข่เขย่า
ลูกบ้านก็มาแล้วป้ามานั่งเล่นอะไรเนี่ยป้า ป้า
ป้าถือไปหน่อย
ป้าสวัสดีจ้าป้าป้าจ๋า
ป้า
มามามา
ป้าจ๋าป้าจ๋าป้าอยู่ไหมครับป้าป้ามึนปะเนี่ย นี่ครับถ้าเราจะเดินไปโซนสัตว์ประหลาด อะไรอะ
ข้างในจะเป็นฟอสซิลนะสีแดง
เข้าแม่งเลย
โอ้ไปทางนี้ก่อน
นี่ครับ นี่อะไรอ่ะ
โอ้ยเย็นมากเลย
เอ้ยเขาไม่ให้เข้า เขาไม่ให้เข้า อะไรนี่ โอ้ดูนี่สิดูนี่ดิจีกระโปรงกำลังเดินมาทางนี้ เข้าได้ใช่ไหมครูผมเข้าแล้วบาย ถ่ายรูปไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชม
อัดจออาจารย์
มันคือก้อนหินโบราณ
นี่คืออะไร
และนี่ก็คือก้อนหินอะไรไม่รู้ ถ่ายรูปไว้ก่อน นั่น
กิจกรรมห้องโน้นด้วยนะคะ
กิจกรรมเหรอ กิจกรรมอะไร ไม่รู้กลับก่อน ยังไง กิจกรรม เขาได้กิจกรรมกันแล้วมันคงอะไรเขาเคยเขาจะเดินไปตลอดชีวิตเขาจะกรรมอีกอะ อะไร มึงชื่อการ อ่ะต่อ นี่คือคุณตาล คุณตาลชอบชื่อขี้อะไรครับ
อย่าดิ
นี่ครับท่านผู้ชมครับตัวเบลอเลย มันสีนะนี่หูอะไรพนังสีขาว ที่นี่มันหนาวซะเหลือเกิน หนาวก็ผู้โลกเหนือ และนี่คือลาวาที่โคตรจะร้อนอ้อร้อนจุงเบย
เขาทำอะไร
ไม่รู้ เอาสะดอกไปถล่มเมื่อใช่คือที่นั่น
อืม
นั่นนี่
โฟมเหรอ
แต่นั่นกลายเป็นคนจริงนะแต่ทำไมในนี้เป็นโฟมอะ โลกกำลังโดนแยกออกนะครับเรากำลังแยกมันออกกัน โคนอย่างเต็มสุดยอดของมหาการ ในไดโนเสาร์อยู่ไหนเขาจะฆ่าอยู่ที่นั่น My God จบแค่นี้ละบาย